เป็นสภาพอีกสภาพหนึ่งครับ นี่ก็เป็นนานาหนึ่งเนี่ยที่อยู่ติดถนนใหญ่แล้ว ปรากฏว่าเข้ามาทีไร น้ำไม่ขนาดนี้ฮะนี่ฮะท่วมมาจนถึงตีนถนนเลยฮะ ก็เลยเข้ามาดูถ่ายเก็บ location เนี่ย ฮะ ช่วงหน้าแล้งนี่ ชาวบ้านก็จะมาทอดแหหาปลากันครับตกเบ็ดครับ แต่ช่วงนี้น้ำเยอะฮะ ยังไม่มาหากันครับ เพราะว่าน้ำล้นนา ล้นถนนแล้ว <laughs> ล้นคลองแล้วล้นคลองช่วงนี้ครับ เนี่ยฮะสภาพ ไกลสุดลูกหูลูกตาฮะรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมารถก็เสียงดังดัง เนี่ยฮะ มองไปลิบๆเลยครับ ช่วงนี้กล้อง โทรศัพท์ผมก็เกเรเอาเรื่องเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างครับ ปรับแสงมั่วไปหมด แต่สภาพจริงๆนะฮะที่ผมเข้าไปในพื้นที่นี่คือ ฟ้าครึ้มอะ แล้วภาพที่ได้คือมัวมืดเนี่ย สว่างไม่ขนาดนี้นะครับ ค่อนข้างมีปัญหามากครับเกี่ยวกับ กล้อง เกี่ยวกับ โทรศัพท์ รถก็ แล่นสวนผ่านไปผ่านมา น้ำเยอะดีครับน้ำเยอะดีประมาณวันนี้เข้าสู่วันที่3วันที่3ที่4แหมอยากให้ปลาพล่านนะ เนี่ยฮะนี่คือคลองไส้ไก่ในนาน้ำท่วม ไม่เห็นแทบจะไม่เห็นคันคลองเห็นแต่หญ้านะครับ น้ำนี่ปิ่มยอดหญ้าเลยฮะ นี่คือคลองไส้ไก่ที่อยู่ในนาฮะ น้ำท่วมเลย บนท้องฟ้าก็จะมีเมฆ ก้อนดำๆกำลังเคลื่อนตัวผ่าน อันนี้ก็จะเป็นสภาพ คลองไส้ไก่อีกคลอง <laughs> ปรากฏว่า ขาวเรียเลยฮะ ถ้าน้ำลดเมื่อไหร่ก็เราก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง <laughs> ตอนนี้น้ำท่วม เอาเรือท้องแบนมาวิ่งดีมั้ง <laughs> นี่ฮะ ท่วมมาถึงตีนถนนเลยครับตีนถนน ก็ชุ่มฉ่ำฮะ คือสภาพนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่สักประมาณ ไม่เกินอาทิตย์ไม่เกินอาทิตย์ปีนี้นะไม่เกินอาทิตย์ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ทุกๆปีนี่เป็นเดือนเดือนฮะสภาพแบบนี้ มันจะอยู่กับไร่กับนานี่ว่ากันเป็นเดือนนะ ฝนก็ตกกระเสาะกระแสะซอๆติดต่อกัน ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดไปเรื่อยฮะ แต่ปีนี้ไม่ครับ กลาง ตกตอนเย็นมีลมมีพายุมาแล้วก็หายฮะ แล้วพอตกวันรุ่งขึ้นมีลมมีพายุมาแล้วก็หายเหมือนเดิมครับ นี่คือสภาพ ความแห้งแล้งนะฮะ ว่าไปนี่ก็ทุ่นค่าน้ำ ค่าสูบน้ำไปได้เยอะครับ ต้องเก็บภาพไว้ฮะเพราะว่าอาจจะเป็น น้ำหลากช่วงณฤดูฝนเนี่ย แค่ช่วงสั้นๆฮะต่อไปจะมีให้เห็น อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะภายในรอบปีนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ